ราคาน้ำมันขอแบบ real time เลยทีมงานขึ้นเลยนะครับ ดับเบิลยู ที ไอ เบรนท์ทะเลเหนือแล้วก็ดูไบมีสามยี่ห้อทีมงานเราต้องเตรียมข้อมูลแล้วนะครับเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
ไม่ทันไม่ทัน ค่อยๆ ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ
อืม นะครับ
ถ้าได้เห็นตารางออกมาแล้ว เอ่อ ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยจะเป็นตัวแรกที่ส่งไปให้นะคะในข้อมูลในถัง
ครับ เจอป่ะเนี่ยทีมงานเจอไหมเจอขึ้นเลยนะขึ้นเลยนะเออนี่ตัวแรกนะเอ๊ดูสิ
ดับเบิลยู ที ไอ นะคะ ปรับขึ้นมาบวก หนึ่งจุดห้าหนึ่ง ค่ะ
เหรียญ
อ่า ก็ดูเป็นเหรียญไหมคะพี่ถนอมยู
ครับ
เอส ดี ใช่ไหมคะดอลลาร์
ครับ นะฮะ
แล้วก็ในวงเล็บมาบวก หนึ่งจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ บวกขึ้นมา หนึ่งจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบหกเหรียญนะคุณผู้ชมนะหนึ่งร้อยสิบหกจุดสี่สี่เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล
หนึ่งร้อยสิบหกจุดสี่สี่ ค่ะ ใช ตอนนี้เป็นสี่เจ็ดนะมันขยับขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้เป็น สี่หก ขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้สี่หกสี่เจ็ด
อ่ามันจะมีแกว่งนะครับ
ค่ะ
อ่าอันนี้ของ
เบรนท์ดับเบิลยู
ดับเบิลยู ทีไอ
ทีไอ ค่ะ
นะครับตัวต่อไปครับตัวต่อไปนี่เป็นเบรนท์ทะเลเหนือ
เวเทซัส อืม
เบรนท์นี่แพงมากนะเบรนท์เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบสามจุด
เมื่อกี้ร้อยสิบกว่าเลยเนาะ
หกหกฮะ
ใช่ค่ะ บวกขึ้น สองจุดศูนย์หก นะคะ เป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่บวก หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับนี่เบรนท์ทะเลเหนือนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งดูไบครับเราดูไบมาให้ด้วยตะวันออกกลาง
อืม ดูไบ ค่ะ เป็นประเทศที่ผลิตน้ำมันนะคะ
ครับดูไบใน หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้าเก้า เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลเพราะฉะนั้น
บวก ค่ะบวกขึ้นเหมือนกันค่ะ
หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบสามพรุ่งนี้ปตท.จะขึ้นสี่สิบหรือหกสิบดีครับหืม
คือยังไม่ขึ้นใช่ไหมคะ ถามดังนี้
ก็ต้องรอเย็นนี้เขาประกาศนะเพราะว่านี้มันก็ขยับจากเมื่อวานขึ้นมาอีกใช่ไหม
เมื่อ เตรียมเตรียมตัวเติมน้ำมันเย็นนี้เลย
เออเมื่อกี้พี่ก็เต็มถังมาแล้ว
นะ นี่
อืม
เป็นการคาดการณ์ล่วงหน้าดูจากตลาดน้ำมันโลกได้เลยนะคะ
แต่เราเติมดีเซลอะ
ก็ยังอุ้มอยู่จนถึงเมษายน
ครับนายกลุงตู่ก็ยังอุ้มไว้ต่อ
หลังจากนั้นก็เข้าไปช่วยเหลือครึ่งหนึ่งนะคะ ของน้ำมันที่มันขึ้นราคาไป
ครับนี่เรื่องของราคาน้ำมันนะครับ